สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำ ทองม้วนสดนะคะ พอดีว่าอยากกินเนาะแล้วก็รู้สึกว่าแม่โอจะทำเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อันนี้แม่โอใส่แป้งมันไป 3 ช้อนนะคะแล้วแป้งข้าวเจ้าไป 2 ช้อนนะคะและอันนี้ก็เป็นแป้งข้าวเหนียวดำแม่โอใส่มาเพื่อจะเพิ่มสีสันนะนิดหน่อย นะคะ แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะตามด้วย ไข่ นะคะ นี่เลยนะคะ ไข่หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายไม่ใช่น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะคะแม่โอจะใส่ ก็เท่ากับแม่โอใส่น้ำตาลปี๊บช้อนครึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่โอจะบี้เขาก่อนนะเดี๋ยวค่อยใช้มือไปคนหรือว่าจะใช้มือคนเลย <laughs> เดี๋ยวบี้เขาก่อนบี้ให้เขาละลายก่อนนะคะ แม่โอจะบี้แล้วก็นวดแป้งนะคะให้เข้ากันนะเดี๋ยวกลับมาดูแล้วกันนะคะ อุ้ย ค่ะแม่โอก็ คนแป้งให้เข้ากันดีแล้วนะคะแป้งน้ำตาลไข่นะคะเข้ากันแล้วแล้วก็แม่โอก็จะเติมเกลือลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะเกือบ1ช้อนชานะ แล้วก็กะทิ เดี๋ยวแม่โอจะลองใส่ดูก่อนว่าจะประมาณครึ่งกล่องได้หรือเปล่านะคะถ้าเกิดใส่เยอะมากเดี๋ยวแป้งเขาเหลวเขาจะไม่ไอ้นี่ เขาจะไม่เป็นแผ่นเนาะ ค่อยๆใส่ละกันนะคะ ก็น่าจะทำ แป้งประมาณแป้งขนมชั้นนะคะ เหลวพอแป้งขนมชั้นนะ ถ้าเกิดเร็วมากเดี๋ยวเขาจะไม่เซ็ตตัว เดี๋ยวเขาก็จะไม่เป็นแผ่นอีกนะคะ เนี่ย ไม่มีอะไรบ้างขนม อะไรนะ ทองม้วนสดนะคะ เดี๋ยวแม่โอจะเติมแป้งอีกหน่อยนะคะไม่ใช่แป้งเติมกะทิอีกหน่อย2/3ของกล่องละ <laughs> ค่อยๆเติมนะคะ ทำง่ายๆแม่โอทำครั้งแรกลองดู เดี๋ยวแม่โอขออนุญาตคนก่อนนะคะ ค่ะ สรุปแล้วแม่โอก็ใช้กะทิเหลือนิดเดียวจริงๆนะ250 ml เหลือนิดเดียวนะคะนี่น้ำก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวแม่โอจะกรองก่อนนะคะแล้วค่อยเติมมะพร้าวกับงาอันนี้เป็นงา ของแม่โอใช้เป็นงาขี้ม้อนนะถ้าเกิดใครไม่มีก็เป็นงาดำก็ได้นะคะแม่โออยู่แถวเหนืองาขี้ม้อนช่วงนี้โอเยอะมากนะคะ แม่โอก็จะกรองให้เผื่อไอ้น้ำตาลปี๊บเขายังไม่ละลายนะเขาก็จะได้ไม่ต้องไอ้นี่ กรองเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ งา แล้วก็อันนี้ลงไปนะคะ คนเข้าหน่อยมันมีตะกอนไปโรยไปอันนี้ ส่วนมากจะเป็นน้ำตาลปี๊บอะค่ะที่ยังละลายไม่ดีเนาะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่มะพร้าว นี่มะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยหรือใครจะใส่ตอนไอ้นี่ก็ได้ ตอนไอ้นั่นอะ ตอน เอาแป้งลงไปในกระทะค่ะ อันนี้งา ขี้มอน อร่อยใส่เยอะๆหอมดีนะ ใช้วัสดุอุปกรณ์แถวบ้านเรามีไหนเราก็ใช้นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ใส่นมครกอร่อยนะงาขี้ม้อนเนี่ย ใส่ตรงนมครกใส่ข้าวหลามอร่อยมากเวลากัดโดนเม็ดมันหอมมากเลย โอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะก็มาถึงขั้นตอนการไอ้นี่นะคะ การหยอดแม่โอ๋ก็ใช้กระทะนี่แหละนะคะ อย่างนี้แล้วก็หมุนหน่อย เพื่อให้เขาได้ร้อนทั่วถึงเนาะ เดี๋ยวพอเขาเริ่มเป็นแผ่นแล้วเดี๋ยวแม่โอก็จะพลิกเขานะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะนี่แม่โอมีทำบ้างแล้วนะ ซ้อมมือก่อน <laughs> เวลาทำออกสื่อมันจะได้ดูสวยงามหน่อยนะคะ มะพร้าว เดี๋ยวแม่โอจะลองพลิกดูนะคะว่าได้หรือยังอันนี้ ไม่ต้องตกใจนะไอ้ที่เขาเนี่ยเราก็ทับไปเลย พักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ พักไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ม้วนเขาเลย ม้วนเขาเลยนะคะ แล้วเราพักอันนี้ไว้แป๊บเดียวแล้วก็ ตักขึ้นใส่จานเลยนะคะ นี่ก็จะได้ทองม้วนสดแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวจะทำอีกอันหนึ่ง นี่นะคะ อันไหนที่เขายังไม่โดนความร้อนเราก็ อันนี้เขาออกไปอย่างนี้ ทำเหมือนไข่เจียวเลย <laughs> ประยุกต์เอาง่ายๆนะคะ ใส่มะพร้าวลงไป หอมมากเลย ค่ะ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งอันนี้ยังน่าจะพลิกยังไม่ได้ นี่ค่ะใช้ช้อนช่วยหน่อย แล้วก็ม้วนนะคะ ใช้ช้อนประคองหน่อย รู้สึกมะพร้าวแม่โอจะชิ้นใหญ่ไปใช่ไหม <laughs> พักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จละทองม้วนสดนะคะทำไม่ยากทำง่ายๆนะคะขั้นตอนไม่เยอะ แป๊บเดียวนะ ไว้ทำเป็น ของว่างของ ทานเล่นนะคะ ค่ะ นี่ของแม่โอก็พอละเนาะทานแค่นี้แหละนะถ้าเกิดทำจริงๆอ่ะน่าจะได้อยู่สักประมาณสัก20อันนะอันนี้แม่โอทำไปประมาณ10อันนะคะ10อันก็ทานก็ไอ้นี่แหละพอดีแม่โอทำตอนเย็นยังไม่รู้จะไปแบ่งใครไงทำเยอะเดี๋ยวทานเยอะน้ำหนักก็ขึ้นเดี๋ยวก็บ่นอีกอะเนาะ <laughs> ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะทองม้วนสดนะคะ แม่โอใช้วัสดุจากธรรมชาติไม่ได้ใส่สีผสมอาหารนะคะถ้าเกิดใครทำขายก็ ใส่สีผสมอาหารเข้าไปนะคะส่วนมากเขาก็ใส่เป็นสีอะไรสีเขียวเนาะเป็นทองม้วนทองม้วนก็จะเป็นสีเขียวสีเหลืองอย่างเงี้ย ตามที่เขาขายกันนะคะนี่ ใครชอบก็ไปทำตามได้นะคะแม่โอยังทำได้เลยครั้งแรกนะคะออกมาอาจจะหน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่ก็รับประกันรสชาติอร่อยค่ะแม่โอชิมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอลาไปก่อน ต้องลาแล้วสวัสดีค่ะ